2 ตลับเนี้ยผลลัพธ์มันจะแตกต่างกันหรือเปล่านะคะเพราะว่าของใหม่เขาก็เคลมว่าดีกว่าของเก่าเนอะประมาณ 2 ปีที่แล้วอะบิ๊กก็ชื่นชอบเขามาก เพราะว่าเป็น cushion ที่ให้ผิวที่แบบสวยเห็นปะเนี่ย ของใหม่ก็ต้องดีกว่าของเก่าปะอ่ะไม่รู้เดี๋ยวมาดูกัน แกมันแยกไม่ออกอะ แยก feel ไม่ได้เลยอะมันเหมือนกันนะ เราควรเสียตังค์ให้ espoir ตลับเดิม หรือ espoir ตลับใหม่ที่มีการปรับสูตรนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ cushion comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ cushion battle ค่ะ จะมา battle ระหว่างคุชชั่น espoir ตลับเดิมนะเวอร์ชั่นเดิมที่ยังไม่ได้ปรับปรุงเนื้อ กับเวอร์ชั่นใหม่นะคะ ที่มีการปรับปรุงเนื้อแล้ว ไหนมาดูซิว่า 2 ตลับเนี้ยผลลัพธ์มันจะแตกต่างกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าของใหม่เขาก็เคลมว่าดีกว่าของเก่าเนอะเดี๋ยวคลิปนี้เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่นมาลองใช้อย่างครึ่งหน้า แล้วก็wear test ให้ดู 10 ชั่วโมงเลยว่าผลลัพธ์มันแตกต่างกันหรือเปล่านะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe Channel bbingbig ค่ะ ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าคุชชั่น espoir เวอร์ชันเดิมเวอร์ชันใหม่ อันไหนควรเสียตังค์ที่แท้จริง คุชชั่น espoir ตลับเดิมนะคะ เขาใช้ชื่อว่า Pro Tailor B Velvet Cover Cushion SPF 34 PA 2บวกนะคะ ส่วน espoir ตลับใหม่นะคะ เขาใช้ชื่อว่า espoir B Velvet Cover Cushion SPF 42 PA 2บวก อย่างแรกเลยคือค่าสารกันแดดนะคะ อันเดิม SPF 32 อันใหม่ SPF 42 เพิ่มมา 10 แต่ว่า PA 2บวกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตลับจะมีความต่างนะ อย่างที่บิ๊กบอกไปเห็นปะ อันเดิมอ่ะมันก็เป็นตลับทรงกลมปกตินะคะ เวลาเปิดใช้ก็กดตรงนี้ขึ้นธรรมดา แต่ว่าอันใหม่เขาจะมีส่วนที่เว้าเข้าไปนะคะ แล้วก็กดขึ้นมา นี่ จุดต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ คืออันเก่าจะไม่มี texture ตรงนี้ให้วนนะคะ อันใหม่จะมี texture ให้วนนะ พับบิ๊กว่าก็คล้ายๆเดิมนะคะ แต่ว่าอันเก่าสายคาดจะเป็นสีดำ อันใหม่สายคาดเป็นสีแดงนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปลองใช้อ่ะบิ๊กขอเปลี่ยน refill ตลับเก่าก่อนเพราะว่าอันเนี้ยใช้มานานและยังไม่เคยเปลี่ยนเลย น่าจะหมดอายุไปแล้ว แล้วก็แห้งไปแล้วนะคะ ปึ๊บนี่แกะออกมา โชคดีที่ว่า refill อ่ะยังไม่ได้ไปไหนนะ ยังอยู่ไม่ได้ให้ใครไปหรือว่าทิ้งไปไหนนะ refill เหมือนใหม่แกะกล่องเวอร์ หมดปี 2026 อันนี้ปี 2025 อ่ะยังใช้ได้อยู่ แล้วก็แก๊ปเข้าไป ไม่เหมือนได้ cushion ใหม่เลย พับก็ใหม่ อุ้ยฟินมาก อ่ะ มาลอกออก ได้กลิ่นแปลกๆ <laughs> ได้กลิ่นมีความแบบ อุ๊ย เมื่อกี้หักแรงไปตรงนี้หักเลยไม่เป็นไร ใช้งานได้ใช้งานได้เหมือนเดิม เดี๋ยวจะมา recap คำเคลมคร่าวๆนะคะ เร็วๆนะ อันเดิมเขาว่าเป็นคุชชั่นเนื้อ matte กำมะหยี่ ปกปิดให้ผิวสวยดูมีมิตินะคะ ติดทนยาวนานตลอดทั้งวัน finish แบบ semi matte คุมมันกันน้ำกันเหงื่อค่ะ ส่วนคุชชั่น espoir ตลับใหม่นะคะ เขาบอกว่าเป็นคุชชั่นเนื้อกำมะหยี่เหมือนเดิมแหละนะ ให้การปกปิดดีเหมือนเดิม แต่ว่าเนื้อเขาบางเบาขึ้นถึง 40% คุมมันกันน้ำกันเหงื่อเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขามีส่วนผสมของการเติมเต็มความชุ่มชื้นหรือมอยเจอไรเซอร์เข้าไปด้วยนะ คอนเซปต์ก็คือเป็น cushion เนื้อ semi matte เนอะติดทนยาวนานตลอดทั้งวันเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาใช้ดูดีกว่าว่าฝั่งไหนจะแบบปังเลิศกว่ากัน ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิด texture ต่างๆนะ เดี๋ยวหน้าฝั่งนี้บิ๊กจะลงด้วย cushion espoir ตลับ รุ่นเดิมยังไม่มีการปรับปรุงอะมาดูซิว่าจะเป็นยังไง ไม่ได้ใช้มานานมากแล้วแหละ แต่กลิ่นแปลกๆจริงนะ อุ๊ย แก มันขาดได้ไงอ่ะ คือมันอยู่มานานเหรอ เย่ อ่ะ ลงไปที่ผิวเลย เนื้อเขาก็ดีนะรุ่นเดิมอะเห็นไหมปกปิดดีอ่ะลองเอาอีกตรงนี้ ปกปิดเก็บทุกรอยนะคะ แล้วก็เนื้อไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะ ถือว่า เนื้อดี แต่ว่า finish ก็จะมีความแบบ matte matte ตลกมากเลยอะใช้พับ cushion แบบนี้คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้พับอันเดิม อันนั้นอะยังไม่ได้ซักนะ มันอยู่มานานแล้วอะก็เลยขอใช้พับใหม่แล้วกัน เห็นไหมการปกปิดดีเบลอผิวสวยทำได้ดีเหมือนเดิมนะ ไม่รู้จะติอะไรอะเพราะ cushion espoir ตลับเนี่ยที่บิ๊กลองใช้ไปเมื่อแบบประมาณ 2 ปีที่แล้วอะบิ๊กก็ชื่นชอบเขามาก เพราะว่าเป็น cushion ที่ให้ผิวที่แบบสวยเห็นปะเนี่ย cushion ผิวสวยเลย แล้วก็เนื้อดีนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ cushion espoir รุ่นเดิมเวอร์ชันเดิมนะคะนี่ยังไม่มีการอัปเกรด แต่ว่าเนื้อก็ดีผิวก็สวยนะคะ ให้การปกปิดเบลอผิวสวยนะคะ เนื้อซึบไปกับหน้าค่อนข้างดีนะ ไม่มีความหนาความโบกความลอยอะ่ะ ใช้ในปีนี้ 2025 ก็ยังถือว่าเป็น cushion ที่เนื้อดีอีกหนึ่งตัวนะคะ finish ก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยวมาลองของใหม่กันบ้าง ของใหม่ก็ต้องดีกว่าของเก่าปะอ่ะไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกัน บิ๊กจะไม่วนตรงนี้นะ เดี๋ยวลงไปที่ผิวเลย ส่วนตัวอันนี้สารภาพตามตรงนะ เท่าที่ลงไปที่ผิวอะ ไม่ได้รู้สึกว่าเนื้อมันบางเบา แตกต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญนะ มันก็เนื้อดีทั้งคู่อะ คือของเดิมมันก็ค่อนข้างบางเบาอยู่แล้วนะคะ ของใหม่ที่เขาเคลมว่ามันบางเบาขึ้น 40% น่ะ คือถ้าไม่ได้วนตรงเนี้ย มันก็จะไม่ได้แบบบางขนาดนั้นนะ มันก็มีความเป็นตัวตัวอยู่ แล้วการปกปิดก็ ดีเหมือนกันเนี่ยนะ ตบตรงไหนก็คือปกปิดตรงนั้น แกมันแยกไม่ออกอะ แยก feel ไม่ได้เลยอะมันเหมือนกันนะ feeling อันนี้สารภาพตามตรงว่าค่อนข้างเหมือนกันเลยอะ เห็นปะหน้าฝั่งนี้ตลับเดิม หน้าฝั่งนี้ตลับใหม่เวอร์ชันอัปเกรด ต่างไหม ตอนนี้ยังหาความต่างไม่ค่อยได้ แต่เดี๋ยว ระหว่างวันก็มาดูอีกทีนึงว่า หน้าฝั่งไหนจะเป็นยังไงบ้างผลลัพธ์ 10 ชั่วโมงการ wear test จะออกมาจึ้งแค่ไหนก็ ต้องติดตามชม เพราะว่าเห็นปะลงไปแล้วอย่างละครึ่งหน้า อันนี้ตลับเก่า อันนี้ตลับใหม่นะ ให้ผิวที่สวยดีทั้งคู่ เป็น semi matte ที่สวยทั้งคู่นะคะ เนื้อบางเบาดี อันเนี้ยเนื้อบางเบาธรรมดา แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าบางเบาขึ้น 40%ส่วนตัวแล้วบิ๊ก ยังจับความบางเบาที่มันแตกต่างกันขนาดนั้นไม่ออกนะคะ แต่เนื้อมันก็ซึบดีทั้งคู่นะ ความปกปิดก็คือดี เบอร์ผิวสวยดีทั้งคู่หน้าสวย เป๊ะทั้งสองฝั่ง กินกันไม่ลงเลย เดี๋ยวบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลย ผิวสวยทั้งสองฝั่ง อันนี้ espoir ตลับเดิมนะคะ อันนี้สิวเม็ดใหญ่มาก ไม่ได้มีการบิวเพิ่มนะ ก็เลยอาจจะมีโผล่ขึ้นมานิดนึง ไม่เป็นไร ฝั่งนี้เป็น espoir ตลับใหม่นะคะ นี่ใกล้เคียงกันมากเลย เหมือนกันมากนะอ่ะเดี๋ยวมา wear test กันดูเนอะว่าสองฝั่งผลลัพธ์จะเป็นยังไงเมื่อผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 7:34 นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก 10 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ มาลุ้นกันนะว่า เราควรเสียตังค์ให้ espoir ตลับเดิม หรือ espoir ตลับใหม่ที่มีการปรับสูตรนะคะ อีก 10 ชั่วโมงเจอกันค่ะทุกคน เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 17:46 นาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงค่ะ กับ cushion espoir ตลับใหม่แล้วก็ตลับเก่านะคะ ผลลัพธ์ 10 ชั่วโมงเป็นแบบนี้เลย ฝั่งนี้คือตลับเก่า ฝั่งนี้คือตลับใหม่นะ เพื่อนๆว่าไงบ้างผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมง บิวรู้สึกว่าความมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ เนอะความมันมีพอๆกันนะคะ อาการเป็นคราบผิวไม่สวยก็เหมือนกันไม่ได้แบบอันไหนมากอันไหนน้อยไปกว่ากันเลยบิวว่าภาพรวม <laughs> มีความคล้ายกันค่อนข้างมากนะคะ ความติดทนเอยใดก็คือทำได้ดีทั้งคู่นะคะ ไม่มีด้านไหนที่แบบว่าอุ๊ย cushion มันหลุดเป็นพิเศษนะคะ โอ้เนาะแอบอึ้งอยู่ในผลลัพธ์ เดี๋ยวลองมาซับหน้าด้วยทิชชู่ดูดีกว่านะคะ ว่าจะมีหลุดมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาเริ่มที่ฝั่งคุชชั่นตลับใหม่ก่อนสูตรใหม่ของ espoir นะ อันนี้ของคุชชั่น espoir สูตรใหม่นะคะ มีเท่านี้ ของตลับเก่ามีเท่านี้นะคะอ่ะเทียบกับตลับใหม่เพื่อนๆว่าไง ไม่ขอพูดอะไรเยอะแล้วกัน ให้ภาพมันตัดสินแล้วก็ให้ภาพมันฟ้องนะคะซับหน้าไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีฝั่งไหนที่เนื้อคุชชั่นหลุดเป็นพิเศษนะคะ หน้ายังเนียนแล้วก็แน่นดีอยู่ทั้งสองฝั่งนะ ผลลัพธ์อ่ะให้ดูใกล้ๆทีหนึ่งหลังซับหน้าไปแล้ว อันนี้คุชชั่นสูตรเก่า อันนี้คุชชั่นสูตรใหม่นะคะ เพื่อนๆว่าไง แกมันเลือกยากอะ <laughs> มันเลือกยากเกินอะผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้บิ๊กก็ไม่คาดคิดเหมือนกันทำคลิปนี้มาก็ไม่คาดคิดว่าผลลัพธ์มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาพูดถึงจุดแต่ละจุดดีกว่าเนาะต่างๆ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ อย่างแรกเลยในส่วนของราคานะคะ สูตรเก่าตอนนี้เขาปรับราคามาอยู่ที่ 920 บาทพร้อม refill นะคะ แล้วก็สูตรใหม่ 1,250 บาทมาพร้อม refill เช่นกัน ราคาต่างกันประมาณ 300 บาทนะคะ packaging ก็ต่างกันประมาณนี้ เนาะ ในเรื่องของเฉดสีนะคะ ของสูตรเก่าอ่ะเขาจะมีให้เลือกแค่ 5 เฉดสีนะคะ แต่ของสูตรใหม่อ่ะเขามีมากถึง 7 เฉดสีเลยนะคะ ของสูตรเก่าอ่ะจะมีสีเข้มสุดคือแค่สี tan นะคะ แต่ของสูตรใหม่อ่ะเขาจะเพิ่มอีก 2 สีมาก็คือสี honey แล้วก็สี ginger นะคะบิ๊กว่าสาวผิวเข้มอ่ะอาจจะต้องไปสูตรใหม่เนาะแต่ถ้าใครแบบสีผิวแบบอยู่ในช่วงที่แบบผิวขาวอยู่แล้วนะคะ ก็สูตรเก่ายังพอได้อยู่ แต่ถ้าผิวเข้มมากๆอ่ะบิ๊กแนะนำไปสูตรใหม่เพราะว่ามีสีให้เลือกมากกว่านะคะ การปกปิดบิ๊กก็ว่าเขาทำได้ดีพอๆกันนะคะ หน้าวันนี้ก็เนียนแน่นดีทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่ได้แบบต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็แบรนด์เขาก็ไม่ได้เคลมด้วยว่าเขาปกปิดมากขึ้นนะเขาเคลมเรื่องเนื้อมีความบางเบามากขึ้น ซึ่งถ้าลงแบบเดี่ยวๆอ่ะไม่ได้มีการวนใน texture ตรงฝาที่เขามีเพิ่มมาในตลับอันใหม่นะคะเรียกว่า เนื้อความบางเบาอะไรอย่างเงี้ยก็มีความใกล้เคียงกันมากเลย ตาเปล่าแยกไม่ออกนะคะ feeling บนหน้าก็แยกไม่ค่อยออกเนี่ยเพื่อนๆแยกออกปะว่าอันไหนมันหนากว่าอันไหนมันบางกว่าบิ๊กว่าไม่ต่าง แต่ถ้าแบบวนกับฝาแล้วก็ลงไปที่หน้าอ่ะอันเนี้ยเริ่มเห็นความต่างแล้วว่าฝั่งเนี้ยมันบางเบากว่าจริงๆนะคะ ในส่วนความติดทนนะคะบิ๊กว่าเขาก็ทำได้ดีทั้งคู่นะ เช้าจะหลดเย็น 10 ชั่วโมงหน้าก็ยังแน่นดีอยู่ ไม่มีฝั่งไหนที่หลุดเป็นพิเศษเลยนะคะ ความมันที่มีบนหน้านะคะบิ๊กว่าก็มีพอๆกันอีกอ่ะไม่ได้มีฝั่งไหนที่แบบมันมีน้ำมันออกมาเยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะบิ๊กว่าการคุมมันเขาก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย สุดท้ายเรื่องความผิวสวยนะคะ ทั้งคู่ก็เป็น cushion ที่ให้ finish แบบ semi matte เนื้อกำมะหยี่นะ มันก็เบอร์ผิวสวย ผิวเนียนดีทั้งคู่นะคะ อาการเป็นคราบผิวไม่สวยต่างๆ ก็มีความใกล้เคียงกันอีก ก็เลย ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ คลิปนี้บิ๊กไม่ให้ผู้ชนะแล้วกัน แต่บิ๊กจะถามเพื่อนๆว่า ถ้าเป็นเพื่อนๆ มีเงินอยู่ในมืออ่ะเพื่อนๆจะซื้อตัวไหนระหว่าง espoir สูตรเก่า หรือ espoir ตลับเดิมนะคะ ที่ราคาถูกกว่า 300 บาท วันนี้บิ๊กลาไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ อยากให้บิ๊กรีวิว beauty item ไหน หรือหยิบอะไรมา battle กันอีกก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บิ๊กลาไปแล้ว บ๊ายบาย